ครับสวัสดีนักเรียนที่น่ารักแล้วก็ ผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการตรวจสอบข้อมูลประวัตินักเรียนและผลการเรียนในระบบ sgs สำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง แล้วก็แจ้งยืนยันข้อมูลที่ถูกต้องนะครับต้องแจ้งยืนยันนะครับ แล้วก็แก้ไขข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งงานทะเบียนวัดผลก็จะได้ดำเนินการต่อไปนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ข้อมูลทะเบียนนักเรียนที่เป็นเอกสารสำคัญปพหกปพหนึ่ง แล้วก็บัตรนักเรียนนะครับ อันดับแรกนะครับให้ไปที่ Google นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า sgs นะครับ sgs นักเรียน นักเรียนและผู้ปกครองก็ได้นะครับหรือคำว่านักเรียนแล้วก็กด enter นะครับแล้วก็จะขึ้นมา ซึ่งจะเห็น คำว่า sgs สำหรับนักเรียนและผู้ปกครอง นะครับหลังจากนั้นให้ sign in หรือกดเข้าไปนะครับกดเข้าไปเพื่อที่เราจะ sign in ดังนั้นวิธีการเข้านะครับ ก็จะต้องอาศัยรหัส นะครับรหัส ประจำตัวห้าหลัก แล้วก็เลขประจำตัวประชาชน นะครับสิบสามหลัก หลังจากนั้นถ้าถูกต้องนะครับก็จะกดตกลงนะครับต้องตรวจเช็คให้ดีแล้วก็จะมีเมนูต่างๆข้างบนนะครับสีเขียวนะครับมีการประชาสัมพันธ์มีข่าวประชาสัมพันธ์ที่เห็นอยู่ตอน ตรงนี้นะครับ ปฏิทินงานทะเบียนวัดผลว่า เรามีวิธีการดำเนินแก้ไข ผลการเรียนเมื่อไหร่อย่างไรนะครับตามกำหนดการ แล้วก็ประวัตินักเรียนนะครับอันนี้ อยากให้ตรวจสอบทุกคนนะครับ แล้วก็มีตรวจสอบเวลาเรียนมีผลการเรียนอันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ผลการเรียนที่ไม่ผ่านอันนี้ก็ไม่อยากให้มีนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับก็คือ พิมพ์ปพหกและปพหนึ่งซึ่งสามารถที่จะพิมพ์ได้ นะครับแต่ว่ามันเป็นเพียงสำเนาเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับเอกสารที่จะนำไปใช้ได้ต้องมายื่นขอที่ทะเบียนวัดผล เท่านั้นนะครับ ที่เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับ ประวัตินักเรียนนะครับ ประวัตินักเรียนก็คลิกที่เมนูประวัตินักเรียนเมื่อกี้นะฮะเอาใหม่นะครับคลิกที่เมนู นะครับที่สองนะครับจากซ้ายนะครับประวัตินักเรียนเราจะขึ้นมานะครับสิ่งที่ อยากให้นักเรียน ตรวจสอบก็คือตั้งแต่เลขประจำตัวนักเรียน นะครับห้าหลักถูกต้องไหมอันนี้น่าจะถูกต้องอยู่แล้วนะครับแล้วก็คำนำหน้านะครับ นางสาวนายเด็กชายเด็กหญิง นะครับแล้วก็ชื่อ อันนี้ให้ดูชัดเจนนะครับตัวมันจะเล็ก นามสกุลนะครับแล้วก็เลขประจำตัวประชาชนนะครับสิบสามหลัก อันนี้อาจจะผิดพลาดนะครับ แล้วก็ วันเกิดนะครับก็มีวันเดือนแล้วก็ปีเกิด ซึ่งบางครั้งนะครับนักเรียนที่ กรอกมาในวันที่มอบตัวเนี่ยนะครับอาจจะไม่ชัดเจนทำให้งานทะเบียนวัดผลเนี่ยคีย์ข้อมูลไม่ชัดเจนอันนี้คือสิ่งที่อยากให้นักเรียนและผู้ปกครองนะครับตรวจสอบให้ด้วยนะครับโดยเฉพาะน้องๆม หนึ่ง นะครับ แล้วก็นักเรียนม สี่ นะครับที่ ที่เข้ามาใหม่แล้วก็นักเรียนที่ย้ายเข้ามานะครับมันมีการกรอกข้อมูลอันนี้ต้องฝากด้วยนะครับ ก็มีหลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็น เพศนะครับเพศเชื้อชาติสัญชาติศาสนาบิดานะครับแล้วก็มารดาดูคำนำหน้านะครับที่มียศ นำหน้าด้วยนะครับแล้วก็ นางสาวอะไรอย่างนี้นะครับนายนางนางสาว แล้วก็มีรายการอื่นๆนะครับซึ่งสามารถที่แจ้งได้นะผมจะให้ลิงก์ไว้ข้างล่าง YouTube นะครับ แล้วผลการเรียนอันนี้สำคัญ นะครับสำคัญมาก พอคลิกที่ผลการเรียนแล้วก็ ไปเลือกที่ ภาคเรียนนะครับต้องเลือกนะครับถ้างั้นจะไม่ปรากฏอะไร นะครับ ถ้าเป็นม หนึ่ง นะครับเอาม หนึ่ง ก่อนนะฮะขอขออนุญาตยกตัวอย่างม หนึ่ง ม หนึ่ง ก็จะเป็นต้องมาเลือกเป็นภาคเรียนที่ นะครับอย่างภาคเรียนที่หนึ่ง ก็ต้องมาเลือกนะครับอันนี้ก็จะดูข้างบนด้วยนะครับแต่อันนี้นักเรียนเขาจบไปแล้วนะครับเป็นตั้งแต่ปีห้าเก้า พอคลิกภาคเรียนที่หนึ่งก็จะมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ผลการเรียนนะครับสามารถที่จะตรวจสอบคะแนนก่อนกลางภาค คะแนนสอบกลางภาคหลังกลางภาคสอบปลายภาคว่าตรงกับที่คุณครูเขาแจ้งมาไหมหรือยังไงนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ตรงเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะตรวจสอบไปที่คุณครูได้หรือแจ้งคุณครูได้นะครับ อันนี้เป็นผลการเรียนนะครับก็อยากให้เป็นแบบนี้ทุกคนนะครับ มีเกรดสี่แล้วก็ผ่านทุกคน แล้วก็ถ้าจะไปพิมพ์ปพหกอันนี้เป็นลายภาคนะครับลายภาค นักเรียนก็สามารถจะมาเลือกภาคเรียนได้นะครับแล้วก็ ปีการศึกษาได้แล้วก็ คลิกเป็น พี ดี เอฟ นะครับอยากให้ทำในเครื่อง พี ซี นะครับ แล้วก็พิมพ์ปพหนึ่ง นะก็จะเป็นปพหนึ่ง ฉบับสำเนานะครับทั้งสองอย่างปพหกและปพหนึ่งอันนี้พิมพ์ตรวจสอบเฉยๆนะครับ แต่ถ้าจะนำไปใช้เช่นนำไปขอทุนประกอบ การเรียนต่ออะไรเนี่ยสมัครเรียนต่อเนี่ยต้องมาขอที่งานทะเบียนเท่านั้นนะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับเป็นลิงก์ที่ผมจะให้ ไว้ที่ใต้ YouTube นะครับใต้ YouTube นะครับ ซึ่งเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เป็นลิงก์ที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าไปตรวจสอบแล้วก็ยืนยัน ถ้าถูกต้องก็ต้องไปยืนยันนะครับว่าถูกต้อง เพราะว่างานทะเบียนวัดผลจะได้ทำบัตรนักเรียนในแต่ละปี นะครับ เข้าไปแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แบบตรวจสอบยืนยันแก้ไขข้อมูลทำบัตรนักเรียนม หนึ่ง ม สี่ และนักเรียนย้ายมาใหม่ม สอง ม สาม ม ห้า ม หก ปีการศึกษา สองห้าหกสี่ นะครับ ก็จะมีให้กรอกระดับชั้นม หนึ่ง ม สี่ นะครับ ก็นักเรียนที่ย้ายมาใหม่นะครับ แล้วก็กรอกห้อง อันนี้ก็ใส่เป็น หนึ่งทับไหนก็ว่าไปนะครับ เช่นหนึ่งทับสี่ไม่ต้องใส่มข้างหน้านะครับ เลขที่ก็ใส่เฉพาะตัวเลขของเลขที่ของตนเองนะครับ รหัสประจำตัวนักเรียนห้าหลัก นะครับ ชื่อสกุล อันนี้ใส่ให้ถูกต้องด้วย แล้วก็ใส่คำนำหน้าด้วยนะครับ แล้วก็สถานะการตรวจสอบข้อมูลถ้าถูกต้องแล้ว ในในในห้าประเด็นนะครับ เดี๋ยวผมจะ เพิ่มอ่ะเดี๋ยวผมจะเพิ่มประเด็นอื่นๆด้วยนะครับ ในข้อเจ็ดแล้วกันนะครับ ถ้าตรวจสอบ ตรวจแล้วตรวจแล้วนะครับ ถ้าถูกต้องเนี่ย ก็ต้องใส่ ถูกต้องแล้ว นะครับ ถ้าตรวจแล้วมีการแก้ไขก็ให้ติ๊กตัวนี้แล้วก็มาเลือกรายการที่แก้ไข นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่อื่นๆแล้วกันนะครับ อื่นๆแล้วกันใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้แล้วนะครับ รายการประเด็นถ้ามีสองประเด็นก็มาใส่ตรงนี้เลย ผมจะได้ตรวจสอบแล้วแก้ให้มันเป็นปัจจุบันนะครับ ก็เพื่อบริการ นักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองนะครับ ข้อมูลจะได้ถูกต้องนะครับ แล้วเราก็จะได้ เอกสารที่ถูกต้องอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นบัตรนักเรียนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมก็จะ เรียนนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนลิงก์แบบฟอร์มนี้ผมจะให้ไว้ใน ข้างล่างของ YouTube นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ